สวัสดีค่ะ วันนี้มา ปล่อยมีดทั้ง 5 เล่มนะคะ มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะความยาวอยู่ที่ 11.4 นะคะความกว้างอยู่ที่ 2.5 นะคะ สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.3 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.8 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนา 8 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 ความกว้างอยู่ 2.5 นะคะ สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะรับประกันให้เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ใครไวใครได้นะคะ เล่มละ 600 ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้ อย่าเพิ่งเชื่อแม่ค้ารีวิวนะคะ เปิดใจลองใช้มีดช่างสันสายจ๊วดดูนะคะ ว่าจะดีอย่างที่แม่ค้ารีวิวหรือเปล่านะคะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะรับประกันตลอดการใช้งานค่ะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจ ช่างสันสายจ๊วดด้วยนะคะ และช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ